มาแล้วก็ตักให้
เหรียญยังรีด
เพราะ
อ๋อตัวใหญ่ก็ได้ใช่ไหม
ลายปักมัน
3X ก็สั่งได้ใช่ไหม
เป็นลิขสิทธิ์มันแพงเนาะ มันปักใช้เวลาไง
3X ก็สั่งได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับถ้าเสื้อเขามีนะ
อ๋อครับ
ผมว่าเสื้อเขามีอยู่แล้วแหละ
มี
พี่อนุวัฒน์ต้องใส่ไซส์ใหญ่
เนี่ย3นี่ 3X นะประมาณนี้
3X
Pre-order ไว้ ก็คือสั่งเข้าไป
ครับ
เราก็ต้องบอกให้เขาสั่งเพราะว่าถ้าไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็ก มันไม่ค่อยมีคนใส่ แต่ก็ ต้องเผื่อก็ดีนะยูทูบก็อ้วนกันทุกวันทุกวัน
ต้องเผื่อลุงใครที่จะสั่งเสื้อต้องเผื่อ
ไป XL ก็ไม่อยู่กันแล้ว
เพราะว่าแต่ละคน
ไปจากไซส์ M นั่นใช่
จาก L เป็น XL ปีหน้าก็ต้องเป็น 2X แล้ว
ธรรมดาผมก็
ลุงแล้วเอเราเอเรา
ก็เริ่มแล้วเริ่มที่จะเลย L จะเป็น
ถ้าอยู่
XL แล้ว
มีบวมอ่ะ บวมจริง
เอาจริง
จะแหล่ขึ้น
แต่
โอ้ย
ยาว
พี่น้อง
อยากมีซีน
จิม
ดีนะยังรู้
แล้ว
ไม่ได้เหยียบ
จิมขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น
สร้างคอนเทนต์ไง
แต่คนกระลอกกระแลกอยู่แล้ว
ว่าไป
ลุงจิม
เด้อนี่จะ
ลุงจิม
มา
ลุงจิมถ้าเมื่อกี้สมมติว่าขาลุงจิมคว่ำตีลังกากล้องมาทางนี้จะทำยังไง
อยู่ตรงนี้แหละก็จะต้องรอตรงนี้แหละหลายชั่วโมงกว่าจะลุก
ขึ้นไปอีกแล้วลุงขึ้นไปอีกแล้วดู
มุมโดนบ่
ขึ้นไปอีกแล้ว
เกือบโดน
ขึ้นไปอีกแล้ว
ว่าจะเอามุมโดนแต่เกือบโดนนะครับเมื่อกี้
ต่อ
ถึงเสื้อ
เสื้อลายเอ็ก
ก็อ้วนนี่ก็จากไซส์ M ก็จะเป็นไซส์ L แล้ว
ให้ผมผอมลง
ไม่มีใครผอม มีคนเดียวในผอม
เอ็ดใจกระ
ผมก็ไม่อ้วนผมอยู่เท่าเดิม
ใจกระรองเลย
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ตั้งพงก็อ้วนกันทุกวันทุกวัน กับตันก็เริ่มแล้ว จะแปลกแล้วอ้วนนมทุกคนเนาะ
ลุงป้าเลี้ยงดีหรือเปล่าคะ
ลงทุ่งไปดูคนอ่ะ
คือ
ซิทอัพบ้างก็ได้วันละ10 ครั้ง
คนนั้น
ก่อนนอน
คนนั้นไม่อ้วน
ผมเท่าเดิมครับ
อุ้ย
ทำไมมีกัดปากด้วยเมื่อกี้
ถ้า
เท่าเดิมน้ำหนักลดนะจริงๆน้ำหนักลด
ถ้าเล็กกว่านี้จะเหนื่อย
เพราะธรรมดาจะ110กว่า
ทำไมลุง
ทำไมล่ะคะ
คนเขาทรงใหญ่ไง เขาใหญ่โครงสร้างเขาใหญ่ โครงสร้างใหญ่เป็นลดมากๆไม่ดีหรอกเหนื่อย ในวัย
เพราะต่ำสุดเมื่อก่อนพอผอมหน่อยก็ คือเป็นหนุ่มในน้ำหนัก ก็70กว่าอยู่แล้ว ตอนผอมๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้
ตอนนี้100นิด
โอ้
ๆ100กว่า
100 กว่า
ร้อยนี่ต้อง
ธรรมดาบางที114 110
ร้อยอ่ะนี่
100กว่า
พี่นวัด100นายโพธิก็80 กว่าแล้ว
76
เฮ้ยนั่นน้ำหนักค่อย76นะ
ผมเนี่ย76
นี่76
ฮะ
ลุง
แสดงว่ากระดูกกับนายโพธิเท่ากัน กระดูก
นั่นไงน้ำหนัก
ลุงสูงกว่าเยอะอยู่นะแล้วตัวผอมกว่าเยอะอยู่นะ
เออลุงสูง
ถ้าผมตัวสูงผมอาจจะ100ก็ได้
เออใช่ใช่
น้ำหนักเยอะ
คุณเหน่ง 90
ผม
สายรักนางวาสนาคนนี้ด้วยนะคะ
82แต่ว่าอีกสัก2 ปีเนี่ยจะถึง90
มันจะเอามุมโดนเกือบได้โดนซะแล้ว
เอาไปดูแม่ครัวกันครับ
คลิปบรรยากาศล่าสุด
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ช่องป้าคำใสกกอก